Hi เข้ามาในห้องแล้วห้องใหญ่มากกว้างมากๆดู กว้างปะ
กว้าง
คืออยากจะเล่าให้ฟังว่าเราจองไปในเว็บหนึ่งใช่ไหมเหมือนในเว็บอะรูปภาพของห้องอะไรเงี้ยก็มีให้ดูแบบว่าสับสนนิดนึงก็เลยแบบโอเคห้องนี้ละกันจิ้มมันราคาดีไงเราก็เลยจิ้มมาแล้วก็ปรากฏว่าได้ห้องนี้ซึ่งมันดีมากๆมันกว้างมากแล้วก็วิวสวยมากหรือถ้าใครจองตรงกับโรงแรมอะคือตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือลดราคาด้วยและยิ่งเป็น high season เงี้ยพวกกิจกรรมในโรงแรมคือเขาก็จะแถมให้เลยแบบว่ามีทั้งนวดสปาพายเรือคายักนั่งเรือดูหิ่งห้อยแล้วก็ที่พักที่เนี่ยเขาจะไม่ได้ติดชายหาดเลยก็คือถ้ามองไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นภูเขาถ้ามองข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคลองประมงแล้วก็ถ้ามองไปทางขวาเนี่ย มันจะเป็นปากอ่าวเว้ย
อืม
ซึ่งมันดีมากๆหาที่ไหนได้วิวแบบนี้ไหมไม่ที่นี่จะ AANA Resort ถ้าใครอยากไปชายหาดอ่ะก็มีเรือรับส่งก็คือสามารถโทรแจ้งกับทาง front ได้เลยว่าโอเคอยากไปหน้าชายหาดนะก็จะมีเจ้าหน้าที่จากทางโรงแรมอ่ะเอาเรือมารับเราไปส่งที่ชายหาดก็คือตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นเลยซึ่งไม่ต้องน้อยใจว่า Resort ไม่ได้ติดลงไม่ได้ติดทะเลแต่ว่าติดทุกอย่างเท่าที่ควรจะติดได้แล้วทั้งภูเขาคลองแล้วก็ปากอ่าว ซึ่งดีมาก ใช่ สระน้ำ <laughs> ซึ่งมันสวยมากแล้วคือ ที่เนี่ยที่ AANA Resort อ่ะเขามีสระน้ำอยู่2ที่ก็คือจะมีสระนี้ที่นึงตรงนี้จะมีสระเด็กด้วยเป็นสระตื้นแล้วก็จะมี pool rooftop ก็คือจะเป็นเดินขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วจะมีสระน้ำที่แบบว่าอยู่ชั้นสูงๆหน่อยคือจะบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่เหมือนเป็นโรงแรมในภูเขาอ่ะเพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามาก็จะมีการแบบเดินขึ้นเดินลงแล้วแบบสองข้างทางเป็นเหมือนป่านะเลยรู้สึกว่าโรงแรมเนี้ยมันไม่ใช่พื้นที่เรียบๆแต่เป็นพื้นที่บนภูเขาแล้วแต่ละสถานที่เนี่ยก็จะต่างระดับกันนิดนึง นี่แล้วอยากให้ดูตรงนี้ นี่จ้า ถ้าดิฉันเปิดออกมา ก็คือห้องนี้จะเป็นห้อง grand view และได้วิวที่ดีที่สุดด้วย ก็คือจะมีสระน้ำจะมีอ่างน้ำให้ตรงนี้คิดดูว่าเวลาสาวๆไปเที่ยวอ่ะเขาอยากได้ feel นี้ป้าแบบว่ามีชุดชายามบ่ายใส่ชุดว่ายน้ำแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ก็มาโพสท่าปังๆ fierce ๆกันตรงเนี้ย
อืม
ดีปะ
ดี
ดีนะแล้วก็แบบว่าวิวข้างล่างเป็นคลองไงมาดูถ้าอยากออกไปริมชายหาดอะไรเงี้ยช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินอ่ะเขาก็มีเรือบริการไงก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะมารับเราตรงนี้
อืม
ตรงนี้เป็นท่าเรือแล้วก็ไปที่ปากอ่าวแล้วอยากจะกลับก็โทรให้เจ้าหน้าที่ไปรับได้ก็คือกี่โมงก็แล้วแต่จนถึง6 โมงเย็นเลย
อืม
จังหวะดีมากแล้วดูตรงนู้นอยากให้มองไกลๆคือจุดที่เราอยู่ตรงนี้มันก็คือตำบลคลองพร้าวอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดซึ่งมันจะอยู่กลางๆเกาะนิดนึงหมายถึงว่ามันจะอยู่ช่วงไม่ได้ช่วงต้นที่เราลงเรือมานะแต่ว่าจะอยู่ที่ช่วงกลางๆเกาะนิดนึงซึ่งมันก็จะได้ทั้งภูเขาทะเล
มีหมอกด้วย อือฮึ
แล้วก็เนี่ย เราว่าเนี่ยดีก็คือติดคลอง โอ้ บรรยากาศดีมากแต่ว่าเสียดายตอนนี้ฝนตก
รอให้ฝนหยุดดีกว่า
เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกิจกรรมต่างๆกันไปเลย เดี๋ยวเราจะไปพายคายักกันซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแพ็กเกจของทาง Resort นะคะ จริงๆแล้วเขามีบริการรับส่งใช่ไหมจากโรงแรมไปหน้าหาดแต่เราจะพาย ไปหน้าหาดเอง <laughs> ออกกำลังกายพาตากล้องออกกำลังกายหน่อย
เหนื่อย
ใช่ เร็วโอ้โหเป็นตากล้องนี่นั่งสบายเลยนะ
อ๋อ อืม
อยู่ข้างหลังก็คนข้างหน้า คนข้างหน้าพายอยู่คนเดียวแหน่ แต่ว่าพอพายมาถึงแล้วเพลงนี้แบบดังขึ้นมาในหัวเลย
อืม เป็น
We are the champion
อะไรวะ
<laughs> โอ้โหคิดดูทำไมดูเขาพายกันชิลดูเขาหรือเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายวะ
อาจจะใช่
พายแบบชีวิตนี้คือแบบหาหมดแรงมาก
เออไปดูภาพสวยๆกันดีกว่า
อันนี้เป็นแพ็กเกจของทางโรงแรมนะคะ คืออันนี้เป็นเหมือนจองห้องพักแล้วเขาแถมแพ็กเกจนี้มาด้วย ก็เลยเข้ามาใช้บริการซะหน่อย ซึ่งส่วนตัวไม่เคยนวด <laughs> เราจะมาลองดูว่านวดครั้งแรกของชีวิตดิฉัน ปกติแค่แบบย้ำๆกระทืบกระทืบกันเองนึกภาพว่าโอเคหายเมื่อยแล้ว แต่อันนี้เราจะมาแบบว่านวดแบบจริงจังเวอร์ ลองดูจะเป็นยังไงไปค่ะ เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ย <laughs> ทำไมเป็นไงชุด
อืม
สวยปะ
ชุดแบบว่า
<laughs> พร้อมบวชแล้วจ้ะ
เออ
<laughs> แล้วก็เข้ามาเมื่อกี้พี่เขามีการถามอาการแบบว่าคุณลูกค้าปวดตรงไหนไหมคะ ปวดตรงไหนเป็นพิเศษไหม ปวดแขนปวดขาปวดหลัง เราก็เลยบอกว่าเราปวดหลัง เพราะว่าปกติเรานั่งทำงานกับคอมไงก็จะนั่งคุยๆอย่างนี้ตลอด เขาก็เลยบอกว่าโอเคแนะนำเป็นนวดไทยละกัน เพราะว่าได้นวดเรื่องเส้นเรื่องอะไรด้วย
ตังเคยนวดไทยไหม
ไม่เคย
อืมนี่ครั้งแรก
เลยไม่เคย นี่คือครั้งแรก ไม่เคยรู้สึกว่าถ้าเราไปร้านนวดหรือแบบมีคนมานวดให้อะไรเงี้ย เราจะรู้สึกยังไงปกติใช้ตากล้อง
อืม
ตากล้องก็ใช้แบบว่า พอยังอะ
กัน
นวดอยู่เงี้ย เมื่อไหร่จะหายอะ อันนี้ก็เลยเป็นเหมือนแบบโอกาสพิเศษแล้วก็ดูวิว เป็นไง บรรยากาศวิวคือดีมากเวอร์
ริมน้ำ
ริมน้ำ แล้วก็แบบว่าเมื่อกี้แบบว่าเดินมันเป็นโซนแบบว่าโซนนวดใช่ไหมเดินเข้ามาก็จะมี2เตียง
อืม
แล้วก็ รู้สึกแบบเหมือนเขามีน้ำหอมน้ำมันหอมระเหยมั้งแบบว่าหายใจเข้าแล้วก็แบบรู้สึกผ่อนคลายเลยแบบว่าฟีลแบบ
เขาเป็นเงี้ยทุกร้านนวดเลย
จริงเหรอเอาไม่เคยรู้ <laughs> พอเข้ามาแล้วมันก็รู้สึก
เออ นั่นแหละ อืม
มีกลิ่นผ่อนคลายสดชื่นระบายดี
อืม
จัดหนักจัดเต็มมาให้เลย แล้วก็ตรงเนี้ยตรงหลังอะที่เคยปวดอะเหมือนพี่เขาแบบงัดหลังเก่าออกใส่หลังใหม่ให้อะ
<laughs>
มันดีมากเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าที่นี่AANA Resort ก็คือ คนข้างนอกอะสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะ เราแค่แบบว่าโอเคโทรเข้ามาแล้วก็จองล่วงหน้าจะเจอกับพี่วินที่จะอยู่ประจำแล้วก็พี่อีกคนนึงพี่พา
อืม
ก็คือพี่อินอาจจะอยู่ ประจำที่นี่ แต่ว่าถ้าลูกค้ามาสองท่านก็จะ ใช้บริการพี่พามาเหมือนแบบว่าเป็นเอาซอร์สเข้ามาอีกทีนึง ก็คือจองล่วงหน้าเข้ามา จะบอกว่านวดดีมาก <laughs> แล้วก็หายปวดอ่ะ เหมือนเป็นการแบบนวดแก้อาการซะมากกว่า ไม่ใช่แค่นวดแบบว่านวดนวดไปให้หายหายแบบหายหายไปเลย แต่ว่าคือเป็นการนวดแก้อาการระยะยาว ใช่ไหมคะ ใช่ไหมแบบมีการจับเส้นรีดเส้นจากบนลงล่างถูสไลด์ไถไป แล้วก็มีท่าอะไรที่แบบไม่เคยทำด้วย แล้วก็นวดครั้งแรกก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บจนช้ำ รู้แล้วทำไมหลายคนชอบนวดเพราะงี้นี่เอง
อืม
แล้วก็ฝากถึงใคร ถ้าสมมติว่าขับรถมาไกลๆอะไรเงี้ยขับจากกรุงเทพมาเกาะช้างก็ใช้เวลา 5-6 ชั่วโมงเหมือนกัน ถ้าเมื่อยสามารถมานวดผ่อนคลายได้ที่นี่เลย ก็จะเท่าไหร่คะชั่วโมงละ 700 ลด
700 บาท
10%ด้วย แล้วก็คุณสามารถใช้คนละครึ่งด้วยก็ได
ถ้าเที่ยว้ด้วยกันก็ได้
เที่ยวด้วยกันก็ใช้ได้
ค่ะถ้าสองท่านลด 20%
ถ้าสองท่านลด 20%ใครมาแพ็คคู่คุ้มกว่าจ้ะออกเลย
อืม
เป็นไงบ้างตากล้อง
ดี
ใช่ปะไม่ได้นวดนานแล้วใช่ไหมเคยนวดแต่ไม่ได้นวดนานแล้วใช่ไหม
อืม
ถ้ามี
นวดค่ะ
ใช
อาการออฟฟิศ
่
โอ้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับอาน่าสปานะคะ แล้วเดี๋ยวไปเตรียมตัวกลับบ้านกัน
อืม
อุ้ย